เลือกเขาจะได้ให้บีบใส่มือให้เนี่ยเขาจะได้ให้อีกอันหนึ่งให้น้องโซโซ่ อ่ะต้องถามเอามือนี่ออกผู้ใหญ่ตามใจมันได้ไหม
ดงเบบีรุ่นไหน
นี่ไงเขาจะให้ ผู้ใหญ่ตามใจมันได้ไหม
กดไหม
ไม่อะไร
เอาตามเขา
ถามเองตอบเอง
โอ้ โอเคร้าน
โอเค
ว่า 4,000อ่ะผู้ใหญ่ถือผู้ใหญ่ ร้าน
ใกล้แล้ว
โมเน่ดูผู้ใหญ่ขายของเก่ง
ใกล้แล้ว
ของเก่งมาก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผู้ใหญ่
เขาดาวเลย
เรานั่งตั้งนาน
เขาดาวเลยเขาดาวเลย วันนี้นะครับผมไปเร็วเลย98 บาท เพราะว่า
มาแล้ว
ใครเก่ง ใครเก่งคะ
ใครเก่ง
โอ้
เก่งอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เก่งอ่ะ
โอ้นี่เก่งจังเลย
ถืออะไรไว้เนี่ยในมือถืออะไรใครให้ไว้เนี่ย เอาของเหมือนของผู้ใหญ่เลยเดี๋ยวเหมือนกันไม่ต้องถาม
เหมือนกันปะเหมือนกันปะ
เขาเขินผู้ใหญ่
เหมือนกัน
จนไหมจนไหมปิ้งปิ้งปิ้ง
ปิ้ง ผู้ใหญ่ตามใจมันได้ไหม
ปิ้งปิ้ง
ผู้ใหญ่ตามใจมันได้ไหม I love my job ให้ผู้ใหญ่ดูสิสอนผู้ใหญ่ทำ I love my job หน่อย
ทำยังไงนะ
โมเน่เหนื่อยไหม
โมเน่เหนื่อยไหมกับพวกป้าป้าเนี่ย
โมเน่เหนื่อยไหม เหนื่อยแค่ไหนโมเน่เหนื่อยแค่ไหน
คำตอบไหมลูก
เหนื่อยแค่ไหน
เอาตะกร้าไปแล้วเหรอ ยังอยู่ใช่ไหมนี่
เอาออกก่อนเลยเอาออกก่อน
89 บาทเอ้ย98 บาท ใครกดได้
ขายอยู่นั่นแหละเราขายไปเยอะแล้ว
ผมกำลังมัน
มันซื้อ
ผมกำลังปั่น
เต้ยเต้ยอันอื่นค่ะ เอา
มันซื้อไม่พอหรอมัน
นุชนุชขอ
นะ
อีกยี่บามาเลยตัวไหนมีตัวไหน
หวี
ถ้าเธอพลาดคือเธอพลาดเลย
หวีเธอที่เธอตามหา
เอาหวีมาแล้ว
แม่ขโมยหวีผมปะ
เอาหนูเอา
ใครขโมยใครขโมย
มีเพื่อนรักหวีฉันเดิมเหมือนด้วย
เดี๋ยวให้ไปเลย ให้ไปอันหนึ่ง
อันนี้เอามาขาย
เต้ยพี่ขอโปรใช่เขาให้มา
มันคือหวีอะไรยังไงเล่าสิ
เขาให้เฟิร์นมาเป็น
วันนั้นอ่ะวันบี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 วันที่ไลฟ์สดขายของเนาะ
เลย
แล้วเขาเอาอันนี้มาให้ขายแล้วใช้ดีมาก แล้วพอ
เรารีวิวให้ดู
แล้วพอถือมาเอ้าวีอยู่ไหนวะ
สะสางผม
วีอยู่ไหนวะ ไม่ทีมงานไม่เพื่อนคนกลับบ้านหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้ขโมย
แม่
อย่างอื่นเราไว้ให้เต็มเลย
วีอันนี้คือเป็นหวีแบบไม่ธรรมดา ยังไง
จากราคาเท่าไหร่เต้ย
คือตอนเนี้ยแม่
ดีครับหวี
มันมีโปร พกพาแบบปกติ
พับพับพับ
จาก
ชับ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 
โปรคู่จาก 350เหลือ 295 บาท
ชิบชิบชิบ
ได้220
ว้าวเราสิ
ทุกคนทุกคนกดได้เท่าไหร่บางคนได้แค่129บางคนได้แค่129
เดี๋ยวต้องดูรีวิวก่อนเจ
ต้องดูรีวิวแม่
ตั้งใจค่ะ
โมเน่โมเน่
เอาไหนอันเล็กเรื่องใหญ่
โมเน่
โมเน่เดี๋ยวโมเน่มาหวี
มา
โมเน่นี่
เธอสวย
ยีผมด้วยนะ ยีผมด้วย
โมเน่กลัวไหมโมเน่งง
แล้วคือแบบว่า ทุกคนดูหวีนะ ดูหวีนานะ เป็นหวีแบบ เด้งดึงได้ไม่หักนะครับ
พับได้
นี่แหละพับได้
และผู้ใหญ่ก็ตามหา
ตามหามานานแล้ว
เฟิร์นพันชิ้นนะ จริงเพื่อเอามาให้เธอ
ใช่ไหม เนี่ย
เธอดูนะ
ดูดิ
เอามา
โอ้โห
คนกดได้
ผมไม่จะกดนะเนี่ย
ดู
โมเน่ช่วยผู้ใหญ่ไหมช่วยผู้ใหญ่มีผมไหมคะ
โมเน่ไม่ได้ดู
เราจะมาช่วยกันไหมเป็นนักเสริมสวยไหมคะ
ไปหวีให้พี่เขาหน่อยเร็วทำไมผมทำไมผมพี่ไม่สวย
พี่หน่อย
มา
เลยอ่ะ
เรามาเป็นช่างเสริมสวยไหมคะ
ผมพี่ไม่ช่วย
โอเคพี่น้องเอา
อันนี้หวีธรรมดา
ขอธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ดีธรรมดาทั่วไปวีแบบว่าอันตรายนะฮะขออนุญาตนะฮะ
เฮ้ยสงสาร
มันก็จะติดแบบนี้นะครับ คือดูให้ดีเนี่ยอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมฮะของจริงอึ๊บ
โมเน่ตอนนี้โมเน่สงสารแล้ว
โมเน่สงสาร
โมเน่งงพอมาเจอบีดีครับนะครับบีมหัศจรรย์ดิ้งดึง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 
เธอแอบยิ้มนะ
ดูนะครับ แตกต่างกันนะครับปึ๊บเราก็บีแบบนี้เลย
ตอนนี้จากปกติเขาขาย
อย่างนี้เลย
จากปกติเขาขาย 590 นะคะ วันเนี้ย
พี่ใหญ่วาง
เหลือแค่ 129 บาทนะคะ ใครกดตอนนี้เอาไปเลย 129 บาท ทุกคนดู
แล้วมันมีสองไซส์
เอาหวีธรรมดา
มีสองไซส์มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
แม่เรามีโปรคู่ด้วยนะ
อ่ะมีโปรคู่จาก
จาก 350
จาก 350
เหลือ 165 บาท
เหลือ 165
นี่หวีธรรมดานะคะ
อันนี้คือติดนะครับ
สองไซส์เลย
ติดเลยเวลาแบบ
แต่ฉันได้ 129
เวลาให้ลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยลำบากมาก
ของน้องเมย์ถึงแค่ 129 ไม่ได้ถึง
มันติดอะไรอ่ะโมนี่ติดอะไรอย่างเนี้ยติดอะไรเนี่ย
165
หวีอุ้ยหวีได้เลย
ใช่
ใช่
เฮ้ยมันหวีได้เลย
หวีได้เลย นี่เลยนะครับ
ผมเปียกก็หวีได้
หรอ
ขึ้นราคายัง
นะเอาผมแห้งก่อน
ราคาเหลือแค่ 129 เอง
อันใหญ่ราคา
อุ้ยนี่ของ
129
ปกติมัน 390
เด็กอยากมีไหม
แล้วอันเล็กหน่อยแม่
เด็กอยากมี
มันคู่เหรอหรืออัน
เขาบอกว่าคู่กันเหลือเท่าไหร่นะ
ไปเลย
แต่ว่าหนูกดได้ 220
ดีไหมคะ
คู่กันน่ะเหรอ
ใช่เล็ก
ช่วยผู้ใหญ่เร็วช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ช่วยหน่อยเร็วถ้าเด็กทำได้
ใช่หวีใช้ดีมากผมเปียกก็ใช้ได้นะคะนี่
เอาหมกกับบีแม่
เอาหวีให้แม่หวีให้แม่
ตอนนี้ 364ฮอตแล้วค่ะ
ตอนนี้ไปเกือบ 500 บ้านแล้วนะคะ ไปเกือบ 500 บ้าน
มันง่ายมากจริง
ฮะ
คนกดทีละพัน
กดหวีทีละพัน จะบ้าเหรอ
บ้านพันเลย
คนกด
โอ้โห
ตรงแล้ว
เนี่ย
ไม่ทุกคนพี่เขาให้พี่เฟิร์นมาแค่ 1,000 ชิ้น เพราะว่าเอามาให้ผู้ใหญ่เพราะว่าของผู้ใหญ่หาย
ออกรัวมาก
ใช่
ผู้ใหญ่ดีกว่า
เอาพี่นุชลองหวีธรรมดาดูสิ
เธอแต่ผมเธอร่วงเต็มเลยอะ
เธอผมเปียกด้วยหรือเปล่า
กะละมังไปไหนอ่ะแม่
กำลังอยู่นี่
ใจเย็นๆนะคะทุกคน แต่ผมเธอร่วงเต็มเลยอ่ะขอโทษ
เจ๊จะเอา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรามีเครื่องดื่ม
ตอนนี้กี่ฮอตไปแล้วนะ
ตอนนี้เหรอแป๊บนึงนะเจ๊
ทุกคนค่ะ ทุกคนต้องรีบกดเข้าตะกร้านะคะ เพราะว่าตัวนี้
567
พี่เฟิร์นจะให้แค่ 5 นาทีสุดท้าย ขอจับเวลาให้หน่อย 5 นาทีสุดท้าย
129 บาท พี่น้อง
หวีที่ผู้ใหญ่ตามหา
ตามหามากแล้วแม่เฟืองขโมยไปทั้งชุดอ่ะ
ไม่เหลือไว้ให้
คือแบบเป็นซีโอพันล้านอะไรแบบจะมาขโมยอะไร
ทุกคนจ้องหวี
วีอันละ 100กว่าบาทราคาคุณภาพก็ดีราคาก็ถูก
ก่อนอะ
แล้วคนตามหาอันนี้ดังมาก
สั่งแล้วค่ะเขาบอกทุกคนต้องรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะ เพราะว่าให้แค่ 5 นาทีสุดท้ายในราคาแค่ 129 บาทนะคะ เซ็ตคู่จากปกติเท่าไหร่
ผู้ใหญ่แต่เนี่ยผู้ใหญ่
เหลือหนูกดได้ 220
เซ็ตคู่ก็คือคู่แบบนี้
เล็กใหญ่
อ่าเล็กใหญ่
เล็กใหญ่จาก 350 เหลือแค่
265
265 265นะคะ ดังนั้นบางคนจะกดได้แค่
อันนี้ไซส์นี้
220
อันนี้ไซส์ใหญ่แบบนี้
เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบให้หน่อยสองไซส์
เอาไซส์เล็กให้หน่อย
ไซส์เล็กนี่ไหม
ขอยืมไซส์ใหญ่หน่อยไหมคะ
ขอยืมแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะโมเน่
ยืมแป๊บเดียวนะคะ นี่ครับผม อันนี้คืออันใหญ่อยู่ขวามือนะ
เนี่ยคนกดได้
อันเล็กอยู่ซ้าย
220ทั้งนั้นเลย
เซตที่เท่าไหร่นะ
ใช่220
220
ได้เล็กกับใหญ่
ราคาพิเศษมาก
แย่งคืนแย่งคืน
ใช้ดีไหม
โอเคป้าไม่เอากลับลูก
คะ
ป้าไม่เอากลับ
แม่แพ็คคู่ได้259
แพ็คคู่ได้259
เล็กใหญ่หรอ
แต่คนได้ 220
ใช่ค่ะ
มีคนได้220 เยอะมาก
ขอดีๆ
เอาไหมคะ
ขอดี
ขอดีๆหน่อยนะ
ขอให้แม่เขา
คู่นี้เท่าไหร่นะ
ป้าไม่เอากลับสักชิ้นเลย
แล้วชิ้นเดียวคือ129 บาท
ใช่
ใช่
แล้วส่งฟรีไหมนี่
ส่งฟรี
ฟรีชาร์จ
ไม่ตอนแรกชิ้นเดียวอ่ะมัน 390
ได้
มันงอได้
มันงอได้
ใช่มันทำได้เลย
มันงอได้ มันก็เลยช่วยเรื่องผม
เนี่ยคนได้
เอาเป็นไหมคะ
คู่ 220เยอะ
ทุกคนบอกให้โชว์คู่อีกรอบแล้ว
ได้
ขออนุญาตโมเน่แป๊บหนึ่ง
ขอโชว์ได้ไหมนะครับแป๊บหนึ่งไปแล้วติดใจ
มีคนอีกไหม
ติดใจแล้ว
ไม่อเล็กอเล็ก
เอางี้ก็ได้ดูตามขนาดกล่องก็ได้เนี่ย
มันเรา
มีอันเดียวเหรอ
ไม่มีสอง
มันมีสองอันเนี่ย
ตัวใส่น้องถือไป
อะไรอะ
ได้เลยมีเลย
ตอนนี้เกิดอาการคือหวีหายอีกแล้วนะคะหวีหายอีกแล้ว ตอนนี้กี่ฮอตแล้ว
ตอนนี้
ใส่ดีแห้งพี่น้อง
ตอนนี้ 904
900 แล้
เลิศ
ว
เอาไปที่ขึ้นมา
เขาถามว่าผมเปียกหวีได้ไหม
นุชเขาอยากได้ผมเปียกอ่ะ
ไม่เนี่ยคอได้ไหม
ตอนนั้นมันที่แบบ
ผมเปียกว่าหวีได้นะ
เป็นไวรัลมากกับเบียร์นี้เรื่องผมเปียกอยู่ในห้องน้ำอ่ะแม่
เมย์เดี๋ยวพี่จะให้ดูอะไร
ให้เขาทำให้ได้ไหม
มีคลิป
พี่จะให้ดูอะไร
เดี๋ยว
เราตลกมาก ขอหน่อยได้ไหมให้เขารีวิวให้หน่อย
ให้เขารีวิวให้หน่อย
ให้เขารีวิวให้หน่อย
บอสชอบบอสชอบ
แมสมาก